ไม่ได้มีปัญหาอะไร มันพอมีปัญหาตอนที่ดินมันแพง
เรา
ครับครับ
เข้าใจครับพนักงานสวนป่าแล้วก็
ครับ ครับท่านท่าน
ชาวบ้าน ชาวบ้านตอนนี้อายุแปดสิบปีซึ่งเคยเป็นคนงานแล้วปลูกป่าอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมเดี๋ยว
สวนป่าคุยแล้วให้ชาวบ้านบ้าง
เดี๋ยวผมนิดนึง
ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนไม่ได้พวกคุณนะแต่ส่วนของพวกคุณ
เดี๋ยว นิดเดียวนิดเดียว ไม่ไม่ไม่
เข้าใจไหมฟังชาวบ้านนิดนึงครับ
ตัวแทนกลุ่มชาวบ้านเหวปลากั้งตำบลหมูสีอำเภอปากช่องโต้เถียงกับกลุ่มอนุรักษ์เขาใหญ่และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ระหว่างให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรค่ะโดยชาวบ้านกลุ่มนี้ยืนยันว่าที่ดินพิพาทเคยเป็นที่อาศัยทำกินก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ผลักดันออกมาเพื่อทำแปลงปลูกป่าพื้นที่ดังกล่าวจึงไม่ใช่แนวเขตอุทยานมาตั้งแต่แรก
ที่ที่นี่เดิมคือเคยมีพระราชกฤษฎีกา แต่
ขณะที่ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ยืนยันว่าเคยทำหนังสือแจ้งเตือนไปแล้วว่ากระบวนการออกเอกสารสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง อยู่ในเขตอุทยานและขอให้ยุติแต่กลับถูกปฏิเสธและยังเดินหน้าออกเอกสารสิทธิ์ค่ะ
เอาอย่างนี้อย่างนี้ดีกว่าเขาคัดค้านไปสองครั้ง
โทรศัพท์ด้วยครับสองครั้งครับ
ถูกไหม ทำไมไม่มีกระบวนการ หาข้อตกลงหรือมีกระบวนการแก้ไขปัญหาก่อน แต่กลับไปเร่งรีบออก
อันอันนั้นคือผม
อันนี้ทางส่วนกลางทราบไหมว่าเขาคัดค้าน
เอ่อไม่ไม่ไม่ทราบนะครับ
ทาง
ตอนนี้อยู่อยู่ระหว่างสอบสวนนะครับ
ทางนี้ไม่ได้แจ้ง
อยู่ระหว่างสอบสวนครับ
อ่าโอเค
คณะกรรมาธิการยังเข้าไปตรวจสอบการฝังหลักหมุดสปก.ในพื้นที่บ้านกุดคล้าตำบลหมูสีนะครับซึ่งห่างจากจุดพิพาทบ้านเหวปลากลั้งประมาณหกกิโลเมตรแม้ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ในเขตปฏิรูปที่ดินครับแต่ก็มีการปักหมุดแล้วก็ตีรูปแปลงที่ดินขนานไปกับลำน้ำลำตะคองนะครับเป็นพื้นที่แนวเขาสูงชันแล้วก็พบว่าผู้ครอบครองที่ดินแปลงนี้ยังได้รับมอบอำนาจให้ดำเนินการในที่ดินแปลงพิพาทที่บ้านเหวปลากั้งด้วยเจ้าหน้าที่อุทยานมองว่าอาจจะเป็นกลุ่มขบวนการเดียวกันครับและเป็นการออกเอกสารสิทธิ์สปก.โดยมิชอบจึงขอให้คณะกรรมาธิการเข้าตรวจสอบครับ
ผมยืนยันเลยนะครับว่า เราต้องพิสูจน์ก่อนว่าอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายนะอยู่ที่ใครนะอยู่ที่ใคร
เอางี้ผมถามว่า
แล้วแล้วแล้วก็ พอถ้าอยู่ที่สปกต้องมาตรวจสอบว่ากระบวนการของสปกนั้นถูกหรือเปล่าอันนั้นเรายอมรับให้ตรวจสอบนะครับ กระบวนการถูกหรือเปล่าคุณสมบัติของคนถูกไหมเรายินดีนะครับเราเรายินดีให้ตรวจสอบนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องถูกลงโทษอันดับแรก คนที่รับการต้องถูกเพิกถอน แต่วันนี้เรามาพูดถึงว่า เขตเนี้ยใครจะใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย เท่านั้นเองนะครับ
ก็ผมก็ไม่ได้เถียงท่านไงฮะผมไม่ได้เถียงท่านเรื่องนั้นไง
ครับไม่ ผม ผมไม่ไม่ผม
เออผมไม่ได้
นายอภิชาติสิริสุนทร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสภาผู้แทนราษฎรบอกว่าการรับฟังข้อมูลปัญหาวันนี้เชื่อว่าถ้ายังไม่มีการประกาศใช้วันแมปก็อาจจะเกิดปัญหาซ้ำขึ้นอีกแต่ระหว่างรอวันแมปทุกหน่วยงานต้องทำงานประสานกันสปก.ก็ต้องไปทบทวนระเบียบและแนวทางการออกเอกสารสิทธิ์ที่อาจจะมีช่องโหว่ช่องว่างและมีเจ้าหน้าที่รังวัดออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเป็นป่าภูเขาหรือว่าคร่อมลำน้ำรวมทั้งต้องตรวจสอบว่าเป็นการจัดสรรสิทธิ์ให้กับเกษตรกรตัวจริงหรือกลุ่มทุนค่ะ
ขออนุญาตนะครับพี่
ครับ